พงษ์เมตตา อยู่ด้วยกันคืนวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ เริ่มต้นกับปมใหญ่ครับ ปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชา นายกแพทองธารแถลงว่าทางกัมพูชาเองเหมือนกับใช้สงครามข่าวสารตอนนี้ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นมืออาชีพ และมองว่าประเทศไทยเองมีศักดิ์ศรีลั่นว่าเราจะไม่ยอมให้ใครมาข่มขู่ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวหลังการประชุมหน่วยงานความมั่นคงถึงผลการประชุม JBC ไทยกัมพูชา โดยนายกบอกว่าที่ประชุมได้เห็นชอบแต่งตั้งคณะทำงาน โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าทีมคอยมอนิเตอร์ข้อมูลข่าวสาร ย้ำว่าประเทศไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก แต่ได้ตั้งทีมงานเพื่อหาแนวทางปกป้องประเทศแล้ว ทั้งนี้นายกยอมรับว่าสิ่งที่อาจจะทำน้อยกว่าฝั่งกัมพูชาก็คือการสื่อสารต่อสาธารณะ เพราะว่าเราเคารพในการเจรจาระหว่างประเทศ เคารพในกรอบทวิภาคี แต่ถ้ามีการสื่อสารอย่างไม่เป็นทางการเกิดขึ้น เราก็ต้องบอกจุดยืนของเรา เราจะไม่ยอมให้ใครมากลั่นแกล้ง มาใส่ร้าย มาข่มขู่ เราก็เป็นประเทศที่แข็งแกร่งมีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่เคารพกติกาทั่วโลกก็จะไม่ยอมรับ ด้านกระทรวงการต่างประเทศได้เชิญคณะทูตผู้แทนจากประเทศต่างๆประจำประเทศไทยเข้ารับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับโดยระบุว่าไทยมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชายืนยันว่าจะต้องมีการหารือในระดับทวิภาคีผ่านกลไก JBC ทั้งนี้ในสถานการณ์ที่ยังคงดำเนินอยู่ทั้งสองฝ่ายควรใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งในการแสดงความคิดเห็นในเชิงยั่วยุต่อกันโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียที่อาจจะเกิดการบิดเบือนข้อเท็จจริงจนนำไปสู่สถานการณ์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นได้ครับ สลับมาดูเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับรองนายกอนุทินเข้าไปคุยกับนายกแพทองธารวันนี้เป็นชั่วโมงเลยนะครับท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะมีการปรับครม.จะมีการปรับเก้าอี้มหาดไทยแล้วพอออกมานายอนุทินถึงกับหลุดปากคำว่าโอ้โล่งใจ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยภายหลังเข้าหารือกับนายกรัฐมนตรีแต่นายอนุทินยืนยันว่าไม่ได้คุยเรื่องการปรับครม.นะคุยแต่เรื่องงานนักข่าวก็เลยถามว่าการคุยกับนายกวันนี้เนี่ยถือว่าจบกระแสการปรับครม.ไปได้เลยไหมนายอนุทินบอกว่าสำหรับตนไม่ได้มีเรื่องนี้แต่ขณะที่ให้สัมภาษณ์อยู่ปรากฏนายอนุทินหลุดคำว่าโอ้ยโล่งอกออกมานะครับก็เลยทำให้นักข่าวรุมถามเลยว่าโล่งอกเรื่องอะไร นายอนุทินก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็หัวเราะ ส่วนกรณีการประชุมกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยหลังจากที่หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคได้รับหมายเรียกจากกกต.โดยที่ประชุมตั้งข้อสังเกตว่ามีข้อมูลคล้ายกับกลุ่มบุคคลที่ร้องเรียนเรื่องดังกล่าว ยืนยันว่าจะใช้สิทธิชี้แจงและต่อสู้ตามกฎหมายต่อไปครับ อีกหนึ่งข่าวใหญ่วันนี้ทางแจ๊สได้ผนึกกำลังกับลีโอนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกและ FA ครับพร้อมกับลุยกิจกรรมทั่วประเทศร่วมกับทาง Monomax บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือว่า Jazz ผู้คว้าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและ FA ครับเป็นระยะเวลารวม 6 ฤดูกาลได้ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับลีโอภายใต้บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดในฐานะผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและ FA ครับอย่างเป็นทางการในฤดูกาล 2025/2026 โดยในความร่วมมือครั้งนี้ลีโอพร้อมจะยกระดับความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั่วโลกเช่นการจัดบรรยากาศเชียร์สดเสมือนกับอยู่ในสนามแข่งขันจริงๆพร้อมกับจัดกิจกรรมใหญ่ในแมตช์สำคัญเช่นศึกวันแดงเดือดหรือว่าแมตช์สุดพิเศษที่คัดสรรมาอย่างดีทั่วทุกภูมิภาค และพร้อมจะมอบสิทธิพิเศษสุด Exclusive ให้กับแฟนบอลชาวไทยให้เหล่าแฟนบอลได้ติดตามทุกแมตช์สำคัญกันครับ ส่วนการแข่งขัน FIFA Club World Cup 2025 คืนนี้ทางโมโนเองจะมีการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันในกลุ่ม D ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีจากอังกฤษแล้วก็ Los Angeles FC จากสหรัฐอเมริกาตอนตี 2ครับ เอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาลีนำผู้เล่นตัวหลักเชลซีมาครบครันนะครับนำโดยโคพาเมอร์ นิโคลัสแจ็กสัน ริสเจมส์ เอนโซ เฟอร์นันเดส ส่วนฝั่ง LAFC ก็นำทัพโดยโอลิวิเย ชิรู อดีตกองหน้าของเชลซีวัย 38 ปี คู่นี้เดี๋ยวช่อง Mono29 จะถ่ายทอดสดตอนตี 2 คืนนี้ครับ ส่วนตอนตี 5 จะเป็นการเจอกันระหว่าง โบคาจูเนียร์สกับเบนฟิก้าในกลุ่ม C นะครับเช่นเดียวกับ 8 โมงเช้าเป็นการแข่งขันกลุ่ม C เหมือนกันแต่ว่าเจอกันระหว่างฟลาเมงโกกับ ES ตูนิส แฟนบอลสามารถติดตามชม FIFA Club World Cup 2025 ดูฟรีครับทางช่อง Mono29 และเชียร์เต็ม max ทุกแมตช์ที่ Mono Max เริ่มวันที่ 18 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ สำหรับข่าวบันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแล้ว มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ มาเริ่มกันที่ความคึกคักของรอบกาล่าภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมนะคะ กับการเปิดประตูสู่อีสานและงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ค่ะ เปิดประตูสู่อีสานนะคะ เมื่อ Mono Original และ M Studio จัดใหญ่ขนกองทัพนักแสดงและสื่อมวลชน บุกเมืองย่าโมโคราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จัดงานแถลงข่าวและฉายภาพยนตร์สยองขวัญในรอบกาล่า กับห่าก้อม The Darkness of the Soul โดยในช่วงบ่ายทีมนักแสดงซึ่งนำโดยจิ๋มกุลกนิษฐ์ม่อนวรวิทย์ เปิ้ลชมัยพร ลอตโต้จิรวัตรก้องพันธการ วิวณัฐริกา กะล่อนรักอิสรภาพ ได้นำทัพสื่อมวลชนไปร่วมสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือว่าย่าโม เพื่อเปิดฤกษ์เปิดชัยให้กับภาพยนตร์ปังๆ และประสบผลสำเร็จค่ะ ก่อนจะเคลื่อนทีมมุ่งสู่เดอะมอลล์โคราช แหล่งอาละวาดของพญาผีปอบในค่ำคืนนี้ กับงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องห่าก้อม ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักสุดๆ ท่ามกลางพี่น้องชาวโคราชที่ให้ความสนใจ มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณธัญญาวชิรบรรจง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง Mono29 นะคะ และคุณสุรเชษฐ์อัศวเรืองอนันต์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio มาร่วมงานแถลงข่าวด้วยค่ะ นอกจากนั้นม่อนวรวิทย์ยังขอรับหน้าที่ร้องเพลงเปิดเวที ก่อนสองบุคคลสำคัญผู้อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์อย่างพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ผู้กำกับมากฝีมือ และบีบีเอกนรีโปรดิวเซอร์ตามด้วยทีมนักแสดงมาร่วมพูดคุยถึงการทำงาน แล้วก็ความตั้งใจ ในการเลือกหยิบตำนานความเชื่อพื้นบ้านอีสาน มานำเสนอในมุมมองที่แตกต่างแล้วก็เข้มข้นค่ะ ก่อนปิดท้ายงานและไปร่วมชมภาพยนตร์ก็ได้รับเกียรติจากคุณศศิธรสุวรรณมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม คุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะคะ โดยแฟนๆ เตรียมหลอนไปพร้อมกันได้วันที่ 19 มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เรื่องนี้นะสิ่งแรกที่ทำคือความสนุกสนานมีแน่นอนเนื้อหาสาระในภาพยนตร์เรื่องนี้
ในฐานะนักแสดงเนี่ยเราย่อมอยากได้บทที่พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง คงไม่มีอีกแล้วค่ะบทแบบนี้ คงไม่มีโอกาสใครได้หยิบยื่นให้อีกแล้ว ก็ถือว่าต้องขอบคุณพี่ออฟขอบคุณน้องบีบีขอบคุณโมโนและพี่แดงธัญญาด้วยที่มอบหมายภารกิจสำคัญในชีวิตให้อีกบทบาทหนึ่ง
ฝากภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมด้วยนะคะ 19 มิถุนายนนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ถัดมาอยู่กับเรื่องราวของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิกันบ้างดีกว่านะคะ ที่วันนี้เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาค่ะ เพื่อฟ้องหมิ่นประมาทดีเจแมนพัฒนาพลค่ะ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปแล้วนะคะ เมื่อฟิล์มรัฐภูมิไม่ยอมขอเดินหน้าพึ่งศาลปมที่ถูกดีเจแมนพัฒนพล สามีของใบเตยสุธีวันเนี่ยกล่าวหาว่าเรียกรับเงิน 14 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือคดี Forex 3D นะคะ ล่าสุดวันนี้หนุ่มฟิล์มได้เดินทางไปยังศาลอาญารัชดา เพื่อฟ้องหมิ่นประมาทดีเจแมนค่ะ แล้วก็ได้เปิดใจด้วยว่าแนะนำให้อีกฝ่ายเนี่ยเชื่อครอบครัวมากกว่าเชื่อคนกลาง ส่วนตัวยินดีไกล่เกลี่ย แล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายเห็นว่าคนอย่างเขาไม่เคยเรียกรับเงินใครค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้ต้องบอกว่ามาเปิดโอกาสให้กับเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเขาพูดความจริงกับประชาชนแล้วก็ไม่โกหกต่อไป แล้วสังคมจะได้เห็นด้วยว่ามากล่าวหาว่าผมแบบไปตบทรัพย์เรียกรับสินบน ผมจะทำให้เขาเห็นเลยครับว่าคนอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยเรียกรับเงินจากใคร มั่นใจมากมั่นใจมาก แม้แต่วินาทียังมั่นใจเลย
ส่วนซีรีส์เรื่องฆาตกรรม The Musical นะคะ วันนี้ถึงคิวของป้านงแล้วค่ะ ซึ่งเธอก็เป็นขวัญใจของผู้ชมในโรงละครแห่งนี้นั่นเองค่ะ ตามติดแบบต่อเนื่องไม่มีพักนะคะ กับการหาความจริงในซีรีส์เรื่องฆาตกรรม The Musical ที่ล่าสุดวันนี้เปิดอีกหนึ่งมุมจากตัวละครขวัญใจผู้ชม อย่างป้านงค่ะ ที่โผล่มาทีไรขโมยซีนตลอด แต่ก่อนจะมาเป็นแม่บ้านประจำโรงละคร ป้าเนี่ยมีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงละครเพลงมาตลอดค่ะ แต่ฝันกลับสลาย แถมป้าเองยังเหมือนกล้องวงจรปิดของโรงละคร งานนี้ป้าจะรู้หรือไม่ว่าใครคือฆาตกรฆ่าปานประกายนะคะ ชมพร้อมกันได้คืนนี้เวลา 20:30 น.ทางช่อง Mono29 ค่ะ
จะแบล็กเมล์ผมเหรอ ถ้าคุณสองคนคิดจะทำอะไรผม เฮ้ย
มึงคิดว่ากูแคร์เหรอ
ตำรวจต้องรู้แน่ๆว่าเป็นฝีมือคุณสองคน
ทำไมมันมีคลิปบางช่วงมันหายไปอ่ะ
ใครที่ไม่อยู่ในกล้อง
ฆาตกรรม The Musical ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono29 กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจทั้งหมดนี้คือ Mono ข่าวค่ำครับเราสองคนพร้อม